สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ใน map Daycare นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวว่า นี่มันมีบ้านหลังใหม่อัปเกรดนะคะ
ค่ะ
บ้านสีฟ้า
ไหน
บ้านสีม่วง บ้านสีเหลือง บ้านสีชมพู บ้านสีส้ม บ้านสีเขียว บ้านสีม่วง มีหลายสีเลยนะคะ แล้วรถก็จะมีประมาณนี้สีเหลือง สีส้ม สีฟ้า สีชมพู สีม่วง สีเขียวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นรับสมัครพี่เลี้ยง อันนี้มาใหม่นะคะ เราต้องเข้าไปดูไหมเอ้า
อ้าว ผมหลุดไปไหนอะคะ
อ๋อ อันนี้เป็นโซนใหม่นะคะทุกคน เป็นโซนแบบว่าน่ารักอยู่อ่ะ มันมีชุดมาใหม่ด้วยนะคะ เป็นชุดเอลซ่านี่ใส่ลงไปเลย ว้าว
ไหน
น่ารักมากเลยอะค่ะทุกคนดูสิชุดนี้น่ารัก เอ้ยน่ารักอะ
น่ารักอะ
เอาชุดนี้แล้วกันนะคะทุกคนแล้วเราก็มาห้องนี้ อุ้ยชุดนี้มีแต่ห้องนี้มีแต่ชุดน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะอ่าไปตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็มารีโมเคนั่นเอง
ไหน
เอาทรงผมที่ชอบเลยนะคะ ทรงนี้แล้วกันนะคะ
อืม
น่ารักดี
ค่ะ
แล้วทีนี้เราก็มาตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้เลยนะคะเฟรสเข้าไปเลย เดี๋ยวก็จะมีหน้าตาให้เราเลือกนะคะ เอาเป็นหน้าตานี้แล้วกันนะ น่ารัก น่ารักอ่ะ
มาก
น่ารักมากเลยนะคะทุกคน หน้าตานี้น่ารัก น่ารักอ่ะ งั้นพี่เอาหน้าตาไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกันนะ น่ารักดี แล้วทีนี้พี่นะคะก็จะไปเปลี่ยนสีผมนะคะ ไปกันเลยค่ะ Skin Color Skin Hair โอเค เข้าไปเลย นี่ก็จะมีสีผมให้เราเลือกเยอะแยะเลย งั้นพี่เอาเป็นสีอะไรดีอะสีดำแล้วกันนะ เอ้าทำไมมันดำทั้งตัว สีดำให้มันเปียกๆเลย เอ้าทำไมมันมันดำทั้งตัวทุกคน
ตัวดำเหมือนใครคะ
เอาเนี่ยทุกคนมันดำอ่ะ
ไหน
เนี่ยทุก
โหดำปิ๊ดปี๋เลย
เนี่ยทุกคนมันยอง มันยองทั้งตัวเลยอ่ะทำยังไงดีอ่ะทุกคนมาตรงนี้เหรอแล้วทำไงอ่ะ
เปลี่ยนสี
เป็นสี
อืม ขาว
ขอสีนี้ โอ้ยสีนี้ค่ะบี โอเคเข้าไปในนี้เลย อ่าทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนเห็นพี่ไหม
ว้าว น่ารักมาก น่ารักมากเลยค่ะ
อืมใน Daycare ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวพี่ไปชงนมก่อน ไม่มีเด็กบางคนหิวนมนะ อันนี้เป็นจำลองว่า เด็กน้อยหิวนม แต่ว่าอันนี้เป็น เด็กชอตเบอร์ เดี๋ยวพี่ต้องไปชงนมก่อน เอามาก่อน เอาขวดเอามาก่อน แล้วไปชง ไหนอะที่ชงนม อ่ะ อ่ะไหนอะที่ชงนมนี่ไง ชงนมชงนมชงอ๋อได้แล้ว ที่ชงนมนะคะทุกคน นี่ได้มาแล้วนมนมนม เอามาให้เด็กดีกว่า เอาเด็กไปไหนกันหมดแล้ววะ
เด็กไปนอนแน่เลย
อ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงอ่ะเอาไหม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 ไม่เอาหนูหิวข้าว อยากกินบัวลอยอ่ะ เอานมไป ขอบคุณค่ะกินนมกินก่อนนะจุ๊บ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  มันมีจุกนมรองด้วยอ่ะเอาจุกนมสีชมพูเอาใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ เอามันเป็นแค่ของเด็กเท่านั้นนะคะทุกคน เอาเด็กไปไหนแล้ววะอันนี้ไง <laughs> มันนั่งอุ้ย ขอโทษนะ อานอนได้
เด็กโดดได้ด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ารักอ่ะ เดี๋ยวก่อน เนี่ยทุกคนดูสิเด็กตัวนี้น่ารักมากเลยอยากอยากได้ลายเด็ก อยาก ได้ยาอยากได้ลายเด็กอันเนี้ยเนี่ยลายเด็กอันนี้น่ารักมากวิจุกนมสีชมพูด้วยอ่ะน่ารักมากวิเด็กน้อยวิ่งเร็วมากเลยอ่ะผู้ใหญ่วิ่งตามไม่ทัน เนี่ยทุกคน เด็กคนนี้น่ารักมาก ให้นมเขาไปก่อนเอ้า ไม่เอาเหรอเอาเขาเขาลงล่างแล้วนะคะทุกคนอ่ะเอาไปเอาไปไปไป ทุก ทุกคนตอนนี้เด็กไม่หิวนมหมอเด็กจะลงไปเล่นเหรอ อ่ารอเล่นนะ รอเล่นใช่ไหม จะไปไหน เอาหนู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 โอ้ย เมื่อกี้ใครเลือดรถเอ้าตัวแตกไปแล้วอ่ะเอมมี่ เอาแหละทุกคนเรามาเอาโอ้ยผู้ใหญ่มานั่งเล่นทำไมไม่ใช่ละ นี่ตุ๊กตาแมวน่ารักมากเลยทุกคน เรา reset ก่อนนะคะทุกคน reset ก็กดตรงนี้นะคะแล้วก็มากดตรงนี้นะคะแล้วก็ จะเลือดหมด reset แล้ว
reset ทำไมอะคะ
reset แล้วนะคะทุกคนเราจะไปเปลี่ยนตัวเป็นเด็กกันเย้ เปลี่ยนตัวเป็นเด็กกันนะคะทุกคนเราก็ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนตัวเป็นเด็กเปลี่ยนยังไงนะคะเอามาแล้วนะคะ โอเคค่ะเราก็ เราก็เลือกเสื้อตามใจเลยนะคะ เอา นี่
อืมอันนี้คือเป็นเด็กใช่ไหมคะ
เดี๋ยวทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเขียนว่า baby size นะคะ เข้าไปตรงนี้แล้วจะเป็นเด็กเห็นไหมคะ เป็นเด็กน่ารักมากเลยค่ะ เอ่อพี่ขอเอาเป็นชุดไหนดีอะ อ๋อ ชุดนี้มันน่ารักเกินไป อุ้ยมีคนสีชมพูด้วยอะน่ารักมาก
อืม
เอาชุดโมโมหน่อยสิ อุ้ยน่ารัก พี่ขอเอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ ทุกคน อุ้ยมีชุดสีชมพูด้วยอะ พี่เอาชุดโมโมไม่เคยใส่มาตั้งนาน คนเราก็จะมารีมูฟแคร์ตรงนี้
ตรงไหนคะ
ตรงนี้นะคะ
ตรง remover เนี่ยเหรอคะ
remove remover
อืม
ก็เลือกทรงผมตามใจ ทรงนี้น่ารักมากเลยอะทรงมัดแกะ โอเค เอาโบสีชมพูดูสิ น่ารักมากเลยอะทุกคน ดูสิ น่ารักมากเลยอะ ขอเอารถลากได้ไหม น่ารักมากเลยอะทุกคน รอนี้ด้วย เออน่ารัก นี่ไงทุกคนเราก็จะเป็นตัวน่ารักเบบีแบบนี้นะทุกคนแล้วก็จะมาเปลี่ยนหน้าตากันโอ้ยพี่ว่าหน้าตานี้มันหน้าตาเด็กแล้วนะอ่างั้นเราไม่เปลี่ยนดีกว่า เอ๊ะ ในหน้าตานี้น่ารักอยู่นะ แต่ตัวโตดูไม่ได้อะ เนี่ยนี่ น่ารัก <laughs> คนดูเห็นไหมว่าพี่จะเป็นเด็กนะ อ่าเราไปเลยเอา ไปแล้วมาเลือกสีผมกันเลยทุกคน เอาไปสีชมพูสีชมพูสีชมพูเอาละ <laughs> อย่าบอกนะว่าทุกคนของเล่นจะเป็นสีชมพูกับเราอ่ะ อ่าทุกคนเราก็รีบกระโดดไปอย่างเร็วๆนะ อย่างนี้ แล้วทีนี้เราก็มาเปลี่ยนสีนี้น่ารักมาก น่ารัก ขอเปลี่ยนสีนี้ได้ไหมเอ้ยสีนี้ขาวอยู่ เอาเพื่อนเอาตัวแดงทำไม <laughs> ไม่เอาผิวขาวเหมือนเราหรอเพื่อนวิ่งเร็วเกินไป เพื่อนใส่สปีดมานะคะทุกคน เฮ้ยเด็กคนนี้น่ารักเหมือนเราเลยอะ น่ารักมากน่ารักน่ารักอะ อะเอาไหมเอาไหมเอาไหม <laughs> เฮ้ยน่ารักมากเลยอะโอ้ยมันมีกรง อุ้ยกรงอะไรอะเข้าไม่ได้ด้วย อะ อะอ๋อแค่เป็นลุกให้เราเล่นใช่ไหม มันมันเข้ากรงไม่ได้อะทุกคนเนี่ย มันเข้าไม่ได้แค่ให้มาเดินเล่นเหมือนไต่ภูเขาอะไรอย่างเงี้ย เอาอันนี้ยังไงอะ เอาว่าเป็นเกมอันนี้ใช่ไหม กระโดดเอาปี้อะไรแบบนี้ โอเคทุกคนเราก็กระโดดไปตามที่มันบอก เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบตกนะเด็กน้อยจะกระโดดเร็วมากกว่านะผู้ใหญ่กระโดดช้า โอเคแล้วเราก็กระโดดตรง แล้วก็กระโดดทางนี้ กระโดดตรง กระโดดทางนี้ กระโดดตรง แล้วก็กระโดดมาตรง S I M O N S A Y S โอเค ทุกคนแล้วเราก็จะมาตรงนี้ ตรงเทวดาตรงนี้ อุ้ยมันตั้งตัวยังไงเนี่ยเออเออตรงนี้มันถูก อย่างนี้นะทุกคนแล้วเราก็มายืนด้วยเอ้ยไม่เรียนลงไปเลยตรงนี้ <laughs> ทุกคนแล้วทีนี้เราก็มาตรงทรายนะ แค่รีวิวแบบให้ดู อุ้ยทรายมันนิ่มมากเลยอ่ะ ดูสิจมตัวเราด้วยอ่ะ
ค่ะ
อุ้ยของเล่นหายไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยดูสิของเล่นสีชมพูด้วย น่ารักมากเลยอ่ะทุกคนดูสิเป็นเด็กตัวสีชมพู ตรงนั้นเราจะไปยังไงก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เราต้องไปรูนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ ไต่ขึ้นมา ว้าวทุกคนดูสิ เราหาที่รับเจอแล้วอ่ะ เนี่ยเราก็มา เอ่ม อาศัยนั่งตรงนี้นะ เอ่มบ้านกระรอกไม่รู้มันทำอะไรได้นะทุกคนนะ เฮ้ยเราก็ไม่รู้ว่าอุ้ยปราสาทตรงนั้นใช้ทำอะไรได้อ้าว เอา ทุกคน ว้าวทุกคนดูสิ ขนาดใหญ่ของบ้านต้นไม้นะคะ ดูสิคะ ขนาดใหญ่ของบ้านต้นไม้นี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มมากเลยอะค่ะ ดูสิดวงอาทิตย์ก็หน้าตาน่ารัก สงสัยเราต้องขึ้นไปดูแล้วละเอ้ามองไม่เห็นตัวเองนี่
รีวิวเสร็จหรือยังคะ แบบนี้
เสร็จแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอย่าลืมกด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ช่องหอมน้ำด้วยนะคะ กดทุกคลิปเลยนะคะ เพราะว่าจะได้มีคลิปใหม่เข้ามานะคะ บ๊ายบายค่ะ